สบายดี มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้อยู่ในห้องงาน ห้องเฮ็ดงานนะจ๊ะ สบายดี พ่อสำริด
<laughs> สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังนี่
รักต่างวัยครับ
หืม บ่แม่นรักต่างวัยข้อยว่า
รักหยังล่ะ <laughs> เอาว่าจั่งใดจั่น <laughs> ความรู้สึกเป็นจั่งใดคือหน้าแดงคะ ฮะ
อ้าว
เป็นหยังคือหน้าแดงนะมื้อนี้
มินตาสิมาเว้าสู่ฟังเนาะ <laughs> เมื่อกี้มีอันลูกค้ามา ลูกค้ามาเฮ็ดเพลงนี่
<laughs>
พอดีมินตาก็อยู่ทางนอกเนาะ บัดนี้เฮ็ดแล้วเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วก็เจ้าไปเอิ้นข้อยมา มิน มิน แม่นบ่
มิน มิน มาถ่ายรูปให้แน่นี่
บัดนี้ <laughs> ก็มาฮอด ลูกค้าก็เลย มาลูกหล้า มาถ่ายรูปให้ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า
<laughs>
ให้ลูกสาวถ่ายรูปให้
ให้ลูกสาวถ่าย
<laughs> โอ้ย พี่น้อง ได้เป็นลูกสาวแล้วบัดนี้ ได้เป็นลูกสาวหล้าแล้วบัดนี้
ดีใจคักติ
โอ้ย ดีใจจนยิ้มเนาะ เอิ้นว่าลูกสาว ลูกสาวหล้าบัดนี้ มาถ่ายรูปให้แหน่ ว่าซั่นเด้
<laughs> ให้แล้วลูกค้ามาถ่ายรูปให้ เห็นไหม นี่เด้
นี่ ลูกค้า
ลูกค้ามาเมื่อกี้นี่ มาถ่ายรูปให้
มาถ่ายรูปให้แน่ ลูกหล้านี่ ลูกสาวหล้านี่
<laughs>
เจ้าเป็นจั่งใด รู้สึกเป็นจั่งใด
ข้อยก็ยิ้ม
<laughs> คันสิเว้าว่า โอ๊ย บ่แม่นลูกหล้า ลูกหล้า ลูกหล้าเมียบ่ เจ้าสิตอบว่าจั่งใด
บ่
บ่แม่นลูกหล้า
บ่แม่นลูก บ่แม่นลูกหลานนี่ก็เมียตัวนั้น
เอามาให้ เอามาให้ลูก
<laughs> เมียตัวครับว่าซั่น เขาเจ้าสิมีแนวเว้าอยู่เด้เนาะ เจ้าคิดว่าเขาเจ้าสิว่าจั่งใด๋
เพิ่นแม่นบ่ว่าซั่น เพิ่นก็สิถามว่าจั่งซี้
โอ้ย มันแม่นบ่
แม่นอีหลีนะว่าซั่น ป๊าดโถ คือได้เมียผู้หนุ่มแท้ว่าซั่นว่า
ก็สิประมาณนั้นล่ะ
แม่น มันก็สิส่ำลูกสาวหล้าหั้นแหละเนาะ เพราะว่าข้อยก็อายุอ่อนกว่ามาเดียวอีก
อ่อนกว่า ปีเนาะ อ่อนกว่าลูกสองคน
<laughs> แล้วเดียวยัง 30 เท่าไหร่ 34
34 มาเดียว 34 ปี
มินตา 33 ปี
มินตา 33
ส่ำกับสมชื่อที่เพิ่นเอิ้นว่าลูกหลานแหละ
ลูกหลานพ่อใหญ่สำริด
<laughs> เอา เจ้าสิว่าจั่งใด เป็นลูกสาวหรือว่าเป็นจั่งใดบัดนี้ เพิ่นเอิ้นลูกสาวแล้วเด้
พ่อใหญ่สำริดก็จังไร ดึกดากลูกหลาน <laughs> โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ได้เมียรุ่นลูกนะครับผม
ได้เมียรุ่นลูกเนาะ
ก็คือมินตาก็เป็นรุ่นลูกอีหลีนั่นล่ะ
เป็นรุ่นลูกแหละ เป็นลูกสาว
รุ่นลูกจริงๆ นะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่บ่ยอมเฒ่าซื่อๆ เฒ่าเหลือน้อยนะครับ เฒ่าน้อย เฒ่าหนุ่มน้อย
เมื่อกี้
อันนี้เป็นหนุ่มน้อย
เมื่อกี้เฮาไปอันหยัง ไปทางนอกไปนั่นนะ อ๋อ ยายนั่นเพิ่น
อ๋อ ยายนั่นว่า
ป๊าโธ่ แม่นแฟนเพิ่น เป็นแฟนเพิ่นบ่ ว่าซั่น แม่น ป๊าโธ่ คือได้อันเมียหนุ่มแท้
คือได้เมียสาวแท้
เมียสาวแท้
คือได้เมียน้อยแท้ <laughs> สองเจ้าเลยติมื้อนี้
แม่น
เจอสองแล้ว สองเด้งเลย
สองเจ้าละ
<laughs>
ข้อยก็เกือบยิ้มเด้เมื่อกี้ เกือบหัวเราะเด้ เพิ่นว่า ให้มา ให้อันลูกหลานมาถ่ายรูปให้แหน่ ว่าซั่นเด้
<laughs> กะเข้าเพลงสองเพลง
บ่
มื้อนี้
สองเพลง
รับสองงานนะครับผม งานหนึ่งเป็นงานคัฟเวอร์ งานหนึ่งเป็นงานคัฟเวอร์ งานหนึ่งเป็นงานเพลง เพลงใหม่เพลงเต็ม
เพลงใหม่เพลงเต็ม เพลงใหม่
เพลงเต็มนะครับ สาวลำน้ำพองส่งใจไปชายแดนใต้
อ๋อ เพิ่น ลูกค้าเพิ่นก็อยู่อุดรอยู่บ่
อยู่อุดร เพิ่น บ้านเพิ่นอยู่ตรงข้ามกับตลาดไทยสิริ
อ๋อ อยู่แถวนั้น
แถวตรงข้ามไทยสิริ ทางไปสกลนครน่ะ ที่เฮาจอด
จอดดุๆ ตลาดไทยสิรินะ
เพิ่นเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำปลาร้าอิหยังบ่ ข้อยลืมแล้วล่ะ
อ๋อ
ขายน้ำปลาร้า เป็นเถ้าแก่ขายน้ำปลาร้า
อ๋อ
แล้วมักแต่งเพลง มักเสียงเพลง มักร้องเพลง
อ๋อ
ก็เลยมา เพิ่นไปเฮ็ดแล้วล่ะ เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่ไส เฮ็ดอยู่หม่องหนึ่ง ก็
บ่ถูกใจบ่
บ่ ยังบ่ทันได้สำเร็จ เพลงที่ว่าจะคัฟเวอร์ล่ะ เฮ็ดดนตรีมาแล้ว แต่หานักร้องยังบ่ทันได้ ก็เลยว่าจะเอาเพลงนั้นมาหาคนร้อง
หาคนร้อง หาคนร้องได้
ก็น้องลาวนั่นล่ะสิมาร้อง เอาน้องสาว แต่ว่าอยู่โคราช
โอ้ อยู่โคราช
อยู่โคราช ต้องมานี่ต้องได้ร้องสองเพลงนี้ คือร้องสองเพลงนี้
อ๋อ ให้อันน้องสาวหลามันร้องสองเพลงนี้
ผู้อื่นมันยาก เอาน้องเจ้าของนี่ล่ะว่าซั่น
น้องเจ้าของเคยร้องเพลงอยู่บ่
จักบ่รู้ <laughs> ก็จั่งใดก็สู้เบิดน่ะ เฮ็ดได้เบิด
แม่น เฮ็ดได้เบิดล่ะ
มื้อนี้
ค่อยเป็นค่อยไป
เข้าใกล้เข้าหยัง นี่ เข้าใกล้เมื่อกี้นี่เพิ่นมา มื้อนี้เดี๋ยวสิเปิดสู่ฟังนิดนิด
เปิดฟังหน่อยหนึ่งดู
อันนี้เฮ็ดให้ร้องไกลซื่อๆ เด้
ร้องไกลเดโม
เป็นเดโม
เป็นเดโม ซ้อมร้องไปตามดนตรี เป็นไอ
สาวลำน้ำพอง ยืนมองน้ำนองไหลหลั่ง
เป็นเพลงผู้หญิงเด้ แต่ว่านี่เสียงของลาวล่ะ เสียงคนแต่ง ยังบ่ใช่ดนตรีนะครับ
ชายแดนภาคใต้น้องยังเฝ้ารอ
ไปอยู่ชายแดนภาคใต้น้องยังเฝ้ารอ ก็ยังรอผัวกลับคืนมา ผัวไปเป็นทหาร
อ๋อ
ผัวเป็นทหารตำรวจยังชายแดนใต้นั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าภาคใต้สงบก็คงจะได้กลับคืนมาหาครอบครัว ก็ประมาณนี้ละ ส่งกำลังใจ ส่งใจไปชายแดนใต้ ไปหาผัว
อ๋อ ถ้าเว้าพื้นนะ คนที่มักเสริมมักแต่งเนาะ ข้อยไปเฮ็ดไปเสริมไปแต่งน่ะ แฮ่งเป็นลูกสาวน้อยอีกซ้ำบ่
ถามเนี่ย แต่งเนี่ย ก็โอเคอยู่นะ แต่ง
โอเคอยู่ มันก็สวย แต่ว่ามัน
แต่ว่ามันต้องเอาเงินที่เหลือกินเหลือใช้ไปแต่ง แม่น มันค่อยแม่น
นั่นแหละ
ถ้าบ่แม่นเงินเหลือกินเหลือใช้ไปแต่ง
เหลือ ถึงว่าสมมุติว่าเป็นข้อยนะ ถึงจะว่าเหลือกินเหลือใช้ ข้อยก็บ่เฮ็ดดอก ข้อยย้าน
งามเนาะ ความงามพี่น้อง
เออ เอาธรรมชาตินี่แหละ
ถ้าผมสิเว้าในเรื่องความงามเนาะ คนเฮา เพิ่นว่าคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
แม่น
คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน
แม่น
คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสุนทานใช่บ้านโต
แม่นนะ
หน้างามหยดย้อย คันหัวใจ
หัวใจ
บ่ ประพฤติ ความนิสัยหมาบ่แดกมันก็ส่ำนั่นแหละนะครับ
แม่น
มันไม่มีประโยชน์หรอกความงามนั่นนะ
แม่นแล้ว
ก็ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมสำหรับเขา สำหรับคนที่งามก็มีประโยชน์สำหรับถ้าจิตใจที่อยากคิดว่า เออ คือจั่งว่ามีของดีอยู่กับตัว เหมือนมีรถทัวร์อยู่ทั้งคันว่าซั่น
<laughs>
คือจั่งเขาเจ้าว่า เออ มีของใหญ่อยู่กับเจ้าของไปหาไสก็ได้ ก็คือคล้ายๆที่เพิ่นคิด ถ้าเพิ่นคิดแบบนั้น ถ้าคิดคือเพิ่นเนาะ มันก็ไม่อึดสำหรับคนที่อยากจะมาลิ้มลองเนี่ยมันเยอะนะครับ ขอแต่ว่าสิ่งตาหวานจ้วยจ้วยใส่เขา โอ้ ก็มีว่าเพิ่นว่าใจบ่ไทย นำจักบาทเด้ มันบ่ครับพี่น้อง อยากเอาจักดอกเด้ว่าซั่นเนาะ ก็เพิ่นว่าถ้ามารู้นิสัยใจจริงบาดเนี่ย คนงามน้ำใจใช่ใบหน้าเนาะ คน งาม งามแต่รูป
งามแต่รูป
ถ้าเป็นงามสวยแต่รูป จูบบ่หอม มันก็ใช้บ่ได้นะครับ
แม่น
คบแล้วก็ คบแล้ว เห็นแล้วบ่อยากเห็นอีก คบแล้วบ่อยากคบอีก ได้แล้วบ่อยากได้อีก ได้แล้วก็คือบ่อยากอยู่นำ บ่อยากหยัง ก็มันบ่สมกับรูปร่างหน้าตา มันก็บ่โอเคนะครับ บ่ปวดแขนติ มันตั้งให้
<laughs> คือว่า คือลูกสาวบ่
นี่นะครับ
อ่ะ
มันก็ความงาม ความหนุ่ม ความแก่ มันบ่ได้ต่างกันดอก ในความรู้สึกนึกคิดนะครับ ในความรู้สึกนึกคิดของคน คืออย่างผมเนี่ย ผมก็จะบ่ยอมว่าให้เจ้าของเฒ่า เฒ่าแบบคร่ำครึ เฒ่าแบบโบราณ เฒ่าแบบต้องเข้าวัดอย่างเดียว อันนั้นผม มันไม่ใช่นิสัยผมนะครับ คือผมบ่แม่นว่าแบบนั้น ถึงจะเฒ่า แต่ว่าผมเป็นคนที่เฒ่าทันสมัยนะครับ ผมทันสมัย ผมทันยุค <coughs> ทันยุค AI นะครับ
อันนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเอาลูกชายสองคนมาถ่ายรูปนะ อันนี้ก็เป็นผู้หนุ่มเด้
ผู้หนุ่ม ผู้หนุ่มกว่านะ
<laughs> ผู้หนุ่มกว่าเลย ส่ำกับมินตากับพ่อใหญ่สำลีนี่แหละ เมื่อกี้ลูกค้าเอิ้นว่าให้ลูกสาวหล้ามาถ่ายรูปให้นะ
แก่ แต่ว่าบ่แม่นว่าให้แก่ แก่ถิ่มซื่อๆ นะครับผม อย่าให้แก่ถิ่มซื่อๆ
แม่น
คันคนงามก็อย่าให้งามตั้งแต่หน้า ให้งามทั้งกิริยามารยาท
แม่น
งามทั้งกิริยา งามทั้งมารยาท ความรู้สึกนึกคิด ต้องเป็นคนดีด้วย มันถึงจะเป็นคนที่มีค่า ถ้างามตั้งแต่ใบหน้า โว้ย ตาหวานจ่วยๆ หน้าเกลี้ยง โอ้ย ขนคิ้วโก่งโค้งน่ง ปาดโธ่ นมก็ไปเสริม ตั้งเส้าเง้า อิหยังก็ไปใส่เบิด ผิวนี่ว่ามัน
ฉีดขาวเบิด
ว่ามันหยวกกล้วย
เออ หยวกกล้วย แต่ว่าหม่องที่มันอันนั้นดำๆ มันมีหม่องดำอยู่เด้
หม่องดำก็เฮ็ดขาวได้ จั่งใดก็เฮ็ดเบิด เฮ็ดเบิดซุหม่อง
<laughs>
แล้วบาดนี้กับความงามกับมารยาท ถ้าคนผู้ใดที่ว่ายิ่งงามยิ่งมีมารยาทดี ยิ่งมีน้ำใจดี มันก็เพิ่มเป็นเสน่ห์ เป็นคุณค่าของเขา แต่ว่าสำหรับคนที่อยากทำ อยากทำ อยากทำ อยากเฮ็ด โอ้ ก็ใครอยากไปเฮ็ดนม โอ้ย ใครอยากไปเฮ็ดคิ้ว เฮ็ดดัง แต่ว่าส่วนมากคนจะเฮ็ดดังหลายที่สุด
แม่น เฮ็ดดัง
เฮ็ดดัง เฮ็ดปากกระจับ เฮ็ด
แม่น
ขนตาสองชั้นเอ้ย <coughs> เสริมหน้า เสริมหลัง เสริม
แม่น
สะโพก เสริมนั่นเสริมนี่ เอาไปเอามาแนวที่แม่ให้มาก็เลย แทบจะบ่เหลือของแท้
<laughs> แม่นแต่ของปลอมเบิดนะ <coughs> แม่นบ่
เป็นของปลอมของหยังเบิด
เดี๋ยวนี้นะ ผู้เฒ่าๆ เพิ่นก็ไปเฮ็ดเนาะ
<coughs> เฮ็ดได้ ขอแต่ว่ามีเงิน
ขอแต่มี
ต้องให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เพื่อความสุข
โอ้ย คันแม่นข้อยมี สมมุติว่ามีเงินเหลือกินเหลือใช้ ข้อยบ่เฮ็ดดอก เอาธรรมชาติที่พ่อแม่เอาให้นี่ล่ะ
ยิ่งคนที่มีลูกมีผัวแล้ว ผมก็เคยเห็นแล้วคือกันนะ สำหรับคนที่มีลูกมีผัว เอ้ย อยากไปเฮ็ดตาสองชั้นเนี่ย อยากไปเฮ็ดคิ้ว เฮ็ดดัง อยากไปเฮ็ด หลังจากนั้น
มันอันตรายนะ
ไม่ใช่
ถ้าผู้ใดเฮ็ดน่ะ ข้อยเห็นเขาอันนั้นมาอันนั้นแล้ว
เรื่องอันตรายกับร่างกาย อันนั้นมันก็ ผู้ที่เฮ็ดผิดพลาดก็เน่าได้คือกันนะครับ เน่าได้ เน่าได้ แต่ว่าอันตรายในการครองชีวิต ผมก็เห็นหลายหลายรายแล้วล่ะ
เพราะว่าข้อยเห็นเขาอัน ซุมที่อันเขาเฮ็ดหน้าเฮ็ดอีหยังนะ เขาสแกนหัวกะโหลกอีหยัง
ก็นั่นแหละ ข้อย อันนั้นผ่านไปแล้ว ข้อยบอกว่าสำหรับอันตรายต่อร่างกายเนี่ย อันตรายแน่นอน เพราะว่ามันบ่แม่นของแท้
บ่เอาดอกข้อย
ตั้งแต่เฮาเหยียบหนามเข้าไป เหยียบหนามหรือเสี้ยนปักมือซื่อๆ นี่มันยังเจ็บยังปวด ยังอยากบ่งออกนะครับ อันแล้วบาดเอาจักเอาหยังเข้าไปใส่ในหั่น
แม่น
มันก็งามอีหลีล่ะ บ่ได้ว่าบ่งาม ใส่แล้ว โอ้ย เปลี่ยนคนละคนพุ้นล่ะ
แม่น บ่เอา บ่เอาค่ะ
แล้วทีนี้การที่คุณจะเปลี่ยนหน้า เปลี่ยนร่างกาย เปลี่ยนหยังของเจ้าของแล้ว คนแบบนั้นจะชอบ ส่วนมากก็จะชอบเปลี่ยนใจด้วย อยากเอาความงามนั้นไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะ เฮ็ดมาแพงๆ แล้ว
<laughs>
เอาความงามนั้นไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ครอบครัวแตกแยก ผมเห็นเยอะมากนะครับ เยอะมาก สำหรับครอบครัวแตกแยก เอ้า ปากันแล้วตั๊ว ไปอาดลาดแล้ว ไปนำเขาแล้ว นะครับ อันนี้บ่นั่นบ่ เอาแม่ข่อยสิจ้างให้
บ่
หาเปิดอาดลาดนำเขา บ่อยากไปนำเขาคือเขาเจ้าติ
บ่แม่นญาติข่อยแบบนั้นน่ะ
ฮะ
บ่แม่นญาติข่อยแบบนั้นน่ะ บ่แม่นพี่น้องข่อยแล้วเฮ็ดแบบนั้นน่ะ
<coughs>
บอก
อยากละ หาอยากไปอาดลาด
ความคิดแต่ละคน
มีคนเปใหม่เด้ มีคนใหม่มาเปเด้
ความคิดแต่ละคนมันบ่คือกัน นอกจากซะว่าเจ้าบ่เอาข่อย เจ้าถิ่มข่อย ข่อยจั่งไป
จักแล้ว หากขึ้นอยากเฮ็ดอยากนั่น เขาเจ้ามีหยัง เขาเจ้าอยากเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำเขาเจ้า เขาเจ้าไปก็ไปได้คือกันตั๊ว เฮาก็คนคือกัน เพิ่นก็คนคือกัน ว่าซั่นเด้ ก็ไปนะครับ เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริง ผมบ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดดอก แต่ว่า
มี
ก็คือเคยรู้เคยเห็นมา เคยมีจริงๆ นะครับ
มี มีอยู่แล้ว มีหลาย
และที่สำคัญที่สุดของการแตกแยกก็คือการมีชู้
แม่น
การมีชู้ มีชู้คือหยัง สำหรับคนงามผู้ใดก็แจ๋ปากใส่
โอ้ย อย่าเว้าแต่เขาดอก เจ้าก็คือกัน
เอ้า ข่อยก็คือกัน เอ้า ข่อยก็คนคือกันเนาะ เดี๋ยวมันปาดพอ
เจ้าก็ ป๊าดโธ่ งามขาว ขาวแท้ขาวแท้
ใช่ ก็อย่างหน่อยๆ เนี่ย เอา คันมัน เอิ้นว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก เอามือ เอาเจ้ามาตบเบิ่งดู ตบเด้อ เอาตบใส่ดู มันก็เป๊ะ
มันก็เป๊ะ
ตบมือสองข้างมันถึงดัง
แม่น
ถ้าคิด ถ้าเขาคิดได้ คือจั่งผู้ชายคิดเนี่ยเนาะ คิด มึงคิดลงไปโลด มึงอ่านกินก็อ่านโลด อ่านในใจกลืนน้ำลายจนเบิดปากพุ้นก็แล้วแต่ คันบ่เล่นนำ อันนั้นก็เห็นเขาว่า ป๊าด หล้าก็งามแท้ แม่นบ่ บ่ตั๋วเด้ อย่ามาย่องให้ อย่ามาตดล้อหมาเด้ หยังจั่งซั้นจั่งซี้ อีหล่ารับเท่าใด ก็ว่าไปเถอะแม่บาดนี้ คันนั้นน่ะ เอ้า เขาก็ส่ำนั้นตั๊วเนาะ <coughs> นะครับ 1,000 1,500 จั่งซี้
โอ้ย
น้ำแตกแล้วแยกทาง <laughs> ติดใจไปอีก <laughs> ก็ประมาณนี้แหละเนาะ อ๋อ มันก็บ่ยากดอก สำหรับคนที่คิดจั่งซั้นนะครับ คนคิดจั่งซั้นมันเป็น <coughs> เริ่มต้นที่จะครอบครัวเริ่มต้นที่จะแตกแยก คิดแล้วละว่ามันต้องแตกแยก ข้อยบ่อยากอยู่นำแล้วล่ะว่าซั่น บ่อยากอยู่นำแล้ว สิไปอยู่หยัง ผัวเก่ามีแต่อันเก่า ข้อยแต่งมาแล้ว ข้อยหยัง ข้อยงาม ข้อยหยังมีผู้อยาก ข้อยก็ไปซิมของใหม่ หามันดีกว่าเก่าเด้ ก็ประมาณนี้แล้วเนาะ ก็ไปอาดละนะครับ ลางเทื่อไปหาอีกจัก 10 คนก็บ่ได้คือส่ำผัวเก่า ลางคนก็ไปได้ดีกว่าผัวเก่าดอกว่า
มันก็บ่เสมอไปเนาะ
บ่เสมอ ไปได้ดีกว่าผัวเก่าก็มีนะครับ
แม่น บางคนก็ไปแล้วมันบ่ส่ำผัวเก่าก็มี ลางคนก็ไปแล้วก็ได้ดีกว่าผัวเก่าก็มี มันบ่เสมอไปเนาะ
ส่วนมากซุมสิปาผัวนี่ก็คือ ไปแล้ว โอ้ คักกว่าผัวเก่าเว้ย โอ้ย คือจั่งบ่พ้อผู้จั่งซี้เนาะ กูไปทนกินไม้จิ้มแข้วอยู่หั่นดู จนจักว่าเท่าใดนี่ เฮ้ย ว่าแต่นี่เหลียวเห็นหน้าผัวหลับตาซังใส่มุยๆ <coughs> มันก็บ่แน่เนาะครับผม หนทางที่จะแตกแยก สำหรับคนที่จะนอกใจกันนะครับผม บ่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ซุมื้อนี้แฮ่งบ่ได้ไปนั่นยาก อันแชทแงกๆๆๆ บ่ต้องโทรก็ได้ ข้อยถ่าอยู่นี่เด้อ ข้อยเปิดห้องถ่าอยู่นี่เด้อ โอ้ แล้วก็ลบ บางผู้ชายแงกๆๆ ลบ ข้อยไปตลาดก่อนเด้อ ท่อนตัวบาดนี่ หรือข้อยไปซื้อเสื้อซื้อผ้าก่อนเด้อ ท่อนนั้นตัว ขี่รถออกไปตอดก็ไปพ้อกัน คันเพิ่นผู้เธอได้สางกันแล้วมันบ่โดนนะครับ เอ้า ผมให้บักอย่าง เอาอย่างสูงสุดซะไป เอาสูงสุดโลด
เอา ผู้ใดโทรมา
เอาจัก
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พี่น้อง เจอกันคลิปหน้า พรคำคลิปใหม่เด้อ ลูกค้าโทรมา
ลูกค้าโทรมา บ๊ายบาย รับงานก่อนนะครับผม
สบายดี
สวัสดีครับ